สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับดิฉันปัทมาพรวาลีนินค่ะ
และดิฉันเป่าวิชยาสุขไพบูลย์เป็นนักโภชนาการโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศนะคะ ในวันนี้ดิฉันทั้งสองคนจะมาแนะนำในเรื่องของโภชนาการกับโรคหลอดเลือดในสมอง หรือที่เรียกว่าสโตรกที่เราเรียกกันอยู่ทั่วๆไปค่ะ ค่ะในเรื่องของโรคหลอดเลือดในสมองนะคะ มักมีปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ หรือว่ารวมอยู่ในโรคต่างๆ เช่นโรคความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันในเส้นเลือดสูงนะคะ แล้วก็เป็นโรคอ้วนเป็นต้นนะคะ รวมถึงพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตต่างๆ เช่น การสูบบุหรี่ ดื่มสุรานะคะ เป็นต้นนะคะ ดังนั้นการให้ความรู้แนะนำในเรื่องของอาหารและโภชนาการกับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดในสมองนะคะ จะเป็นการกระตุ้นให้ผู้ป่วยตระหนักถึงในการดำเนินชีวิต แล้วก็รักษาให้และเห็นความสำคัญของการรักษาโรคหลอดเลือดในสมองค่ะ
ค่ะ ดังนั้นนะคะ อาหารนะคะจึงเป็นบทบาทสำคัญที่ทำให้ผู้ป่วยมีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ หากผู้ป่วยสามารถควบคุมเรื่องของอาหารได้ถูกต้องและเหมาะสมนะคะ จะสามารถควบคุมเรื่องของปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองและการกลับมาเป็นซ้ำได้ค่ะ ค่ะ การที่เราจะมีสุขภาพที่ดีได้นะคะ อาจจะเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการลดหวานมันเค็มค่ะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมารู้ก่อนว่าลดหวานมันเค็มคืออะไรค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ลดหวานก่อนนะคะ อย่างแรกค่ะ เราต้องมารู้กันก่อนว่าอะไรบ้างที่ให้ความหวาน นั่นก็คืออาหารในกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตค่ะ เช่น ข้าวสวย ข้าวเหนียว ข้าวที่ไม่ขัดสี แป้ง น้ำตาล ขนมปัง ธัญพืช เผือก มัน ฟักทอง ผักและผลไม้ เป็นต้น อาหารในกลุ่มนี้นะคะ เราควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมตามความต้องการพลังงานของแต่ละบุคคล ค่ะ เรามาดูหลักการเลือกทานคาร์โบไฮเดรตกันก่อนนะคะ เราควรเลือกทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนค่ะ เช่น ข้าวที่ไม่ขัดสี ขนมปังโฮลวีต ธัญพืช ผักและผลไม้เป็นต้นค่ะ เนื่องจากว่าอาหารกลุ่มนี้นะคะ มีใยอาหารสูงที่ช่วยเรื่องของระบบขับถ่าย และร่างกายของเรานะคะ จะค่อยๆดูดซึมสารอาหาร ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเรานะคะ เพิ่มขึ้นอย่างคงที่สม่ำเสมอ ทำให้ร่างกายเนี่ยได้พลังงานต่อเนื่อง ไม่หิวบ่อยจึงเหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานและผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักค่ะ แต่เราควรหลีกเลี่ยงคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว เช่น ข้าวขาว ขนมปังขาว น้ำตาล และผลิตภัณฑ์ที่เติมน้ำตาลเป็นต้น เนื่องจากคาร์โบไฮเดรตในกลุ่มนี้ผ่านการแปรรูปนะคะ จะมีใยอาหารที่ต่ำ ร่างกายดูดซึมได้เร็วนะคะ อาจจะทำให้เรา หิวบ่อยได้ ปกติแล้วค่ะ ร่างกายของเราไม่ควรบริโภคน้ำตาลเกิน หก ช้อนชา หรือ ยี่สิบสี่ กรัมต่อวัน ให้เราระวังน้ำตาลแฝงในพวกเครื่องดื่ม ชา กาแฟ ขนมหวาน เบเกอรี่ หากมีความต้องการรับประทาน ให้เลือกกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ใช้สารให้ความหวานที่ไม่ให้พลังงาน หรือ sugar free ในกลุ่มนี้นะคะ จะไม่มีผลต่อระดับน้ำตาลในเลือด แต่ข้อควรระวังนั้น หากบริโภคติดต่อกันและปริมาณมาก อาจจะทำให้ติดรสชาติหวาน และอยากทานหวานมากขึ้นได้ ยกตัวอย่างเช่น หากต้องการบริโภคชา กาแฟ ควรหลีกเลี่ยงการเติมครีมเทียม นมข้นหวาน และน้ำตาลทราย สามารถเลือกใช้นมจืดพร่องมันเนย หรือขาดมันเนยแทนได้ ถ้าต้องการบริโภคแต่ถ้าชอบความหวานอาจจะเพิ่มการใช้สารทดแทนความหวาน แทนได้ค่ะ ควรเลือกทานผักนะคะ เนื่องจากว่ามีใยอาหารสูง วิตามินและเกลือแร่สูง และคาร์โบไฮเดรตต่ำนะคะ แต่ว่าเราอาจจะเน้นทานผักที่เป็นผักใบนะคะ เราจะทานได้ไม่จำกัดปริมาณ เช่น พวกผักกาดขาวนะคะ ผักกาดหอม กะเพรา โหระพา เป็นต้น ให้ระวังการบริโภคผักที่มีวิตามินเคสูง ในผู้ป่วยที่ได้ยาละลายลิ่มเลือด หรือวาฟาริน เช่น จำพวกผักใบเขียว ผักโขม คะน้า แตงกวา กุยช่าย บรอกโคลี ควรให้ผู้ป่วยทานในปริมาณเท่ากัน หรือใกล้เคียงกันในทุกๆวัน ค่ะ ควรเลือกทานผลไม้นะคะ เป็นมื้อว่างแทนการรับประทานขนมนะคะแต่ผลไม้ทุกชนิดมีน้ำตาล ควรทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ควรเลือกทานผลไม้ที่มี ใยอาหารสูง น้ำตาลต่ำนะคะ เช่น ฝรั่ง ชมพู่ แคนตาลูป แก้วมังกร เป็นต้นค่ะ
ต่อมานะคะในเรื่องของไขมันนะคะเราจะเป็นในเรื่องของไขมันในสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะให้พลังงานสูงควรได้รับประทาน ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะแล้วก็ควรเลือกประเภทอาหารที่เหมาะสมในการรับประทานอาหารด้วยนะคะควรบริโภคไม่เกินวันละหกช้อนชาต่อวันนะคะ อะไรบ้างที่มีไขมันนะคะจะเป็นเนื้อสัตว์หรือผลิตภัณฑ์ของสัตว์น้ำมันเนยกะทิชีสถั่วเปลือกแข็งเป็นต้นค่ะ เราควรหลีกเลี่ยงไขมันอิ่มตัวสูง เช่น เนื้อสัตว์ติดมัน เนื้อสัตว์แปรรูป น้ำมันที่มาจากสัตว์ น้ำมันหมู น้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าว กะทิ นม เนย และไขมันทราน เนื่องจากไขมันสองประเภทนี้จะเพิ่มระดับ แอล ดี แอล และคอเลสเตอรอลในร่างกาย ซึ่งก็คือไขมันเลวค่ะ เราควรเลือกรับประทานไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว เช่น น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะกอก น้ำมันถั่วลิสง จะช่วยลดระดับ แอล ดี แอล และคอเลสเตอรอล โดยไม่ลดระดับ เอช ดี แอล หรือว่าไขมันดีในร่างกายของเราค่ะ และเลือกรับประทานไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนรองลงมา เช่น น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันเมล็ดดอกทานตะวัน น้ำมันข้าวโพด ช่วยลดระดับ แอล ดี แอล และคอเลสเตอรอล แต่ข้อเสียลดระดับ เอช ดี แอล ไขมันดีในร่างกาย นอกจากนี้การรับประทานอาหารจำพวกน้ำมันปลาจะช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์อีกด้วย ข้อควรระวังนะคะ ให้ระวังในเรื่องของน้ำมันปลาในกรณีที่ผู้ป่วยได้รับยาละลายลิ่มเลือดหรือวาฟารินค่ะ เราควรเลือกรับประทานอาหารจำพวกแกง ต้ม ยำ น้ำพริกต่างๆนะคะ แทนที่จะรับประทานอาหารจำพวกทอดๆมันๆนะคะ เราควรเลือกน้ำมันให้เหมาะสมกับการประกอบอาหารตามจุดเกิดควัน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอนุมูลอิสระ กล่าวง่ายๆก็คือ น้ำมันที่จุดเกิดควันสูง จะสามารถใช้ความร้อนได้สูง เหมาะแก่การผัดและทอดมากกว่าค่ะ
มาดูกันที่อาหารรสเค็มบ้างนะคะ การบริโภคโซเดียมนะคะในปริมาณมาก ในการปรุงรสชาติให้มีรสชาติเค็ม ส่งผลให้ความดันโลหิตสูง ซึ่งทำให้เกิดความดันในสมองเพิ่มขึ้น มีโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ อีกทั้งยังส่งผลเสียต่อไตโดยตรง โดยปกติแล้ว เราไม่ควรบริโภคโซเดียมเกิน สองพัน มิลลิกรัม หรือบริโภคเกลือไม่เกิน หนึ่ง ช้อนชา หรือเทียบเท่ากับน้ำปลาไม่เกิน สี่ ช้อนชาค่ะ สำหรับแหล่งอาหารที่มีโซเดียมนะคะ เครื่องปรุงต่างๆ เช่น เกลือ น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซอสถั่วเหลือง ซอสหอยนางรม ผงปรุงรส ซอสพริก ซอสมะเขือเทศ น้ำจิ้ม รวมถึงอาหารแปรรูป อาหารหมักดอง เช่น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ขนมกรุบกรอบ ปลาเค็ม ปลากระป๋อง ปลาร้า กะปิ ผักและผลไม้ดอง รวมถึงเบเกอรี่ต่างๆ ที่มีการใช้ผงฟู อาหารเหล่านี้นะคะ จะเป็นแหล่งรวมของโซเดียมค่อนข้างสูง ค่ะสำหรับข้อแนะนำนะคะในการลดการบริโภคโซเดียมนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเราใช้เครื่องปรุงอาหารให้น้อยที่สุด และไม่ควรเติมเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ในกรณีที่ เขาปรุงมาแล้วนะคะ เลือกทานอาหารสดนะคะ ให้พยายามลดพวกอาหารแปรรูปอาหารหมักดองต่างๆ หลีกเลี่ยงการซดน้ำซุปนะคะ หรือว่าพวกน้ำแกงต่างๆนะคะ ในอาหารที่เราปรุงรสแล้วนะคะ ใช้เครื่องเทศนะคะ ในการปรุงอาหารให้มากกว่าผงปรุงรส นะคะ และควรอ่านฉลากโภชนาการก่อนการบริโภคทุกครั้งนะคะ เพื่อดูปริมาณโซเดียมค่ะ
ค่ะ อย่าลืมไปปฏิบัติตามคำแนะนำที่ได้กล่าวมาในข้างต้นนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ